จะพามาดูบรรยากาศร้านอาหารครัวปลาส้มนะครับ ร้านนี้บรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมครับ โซนนี้จะเป็นระเบียงด้านนอก ติดริมทุ่งนานะครับ โอ้บรรยากาศน่านั่งมากเลยอะ ครับข้างในก็จะเป็นห้องแอร์นะครับ ด้านนอกก็จะเป็นโซนที่นั่ง กินแล้วครับอิ่มแล้ว เรียบร้อยแล้ว มากับคณะนี่นะ พอดีเมื่อกี้เจ้าของร้านเดินมาถามนะครับ พอดีผมทานอิ่มแล้วทานจากข้างใน มานั่งข้างนอก โอเคครับให้ดูบรรยากาศด้านนอก ด้านนอกนี่สวยงามมากเลยนะครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับ ร้านอาหารครัวปลาส้มนะครับอำเภอหนองหินครับ ก็หาไม่ยากนะครับ เป็นซอยแยกออกมาจาก สถานีตำรวจ นะครับ แล้วก็ เลี้ยว ซ้ายเข้ามาประมาณ 300 เมตร ก็จะเจอร้านนี้นะครับ วันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับ ยังไม่ได้รีวิวอาหารให้ดูนะครับ